ทานที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเธอ
ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุอาไป
ช้าๆนะพวกเรา
ช้าๆเด้อ
ใส่บาตรช้าๆ ในงานบุญสงกรานต์สาธุ งานบุญสงกรานต์ตักบาตร
อนุโมทนาบุญได้บุญด้วยกันนะคะ
สาธุอ่า
ช้าๆล้างจานที่บ้านล้างจานแกนี่เลยแกเลยช้าๆ
สาธุ